ครับพลอยหมู่นี้ก็เป็นพลอยไพลิน พลอยน้ำเงินไพลินบ่อเมืองไพลินประเทศกำพูชาหรือประเทศเขมรนะครับ ชุดนี้ก็เป็นล็อกเข้มนะครับล็อกเข้ม แต่ก็เข้าตัวเรือนก็สวยล็อกเข้มนี่ครับเข้าตัวเรือนนี่จะสวยมาก เพราะว่าเป็นผิว เหลือบๆถ้าเรา อันนี้เผาเก่านะครับถ้าไปเผาให้มันถอยก็ยังเผาได้อีกนะครับแต่เราคง ไม่ได้ถอยแล้วเจ้าของก็ขี้เกียจทำแล้วก็ให้เป็นธรรมชาติละกันครับ ถ้าเอาให้มันสวยวันนี้สีเปิดวันนี้เขาก็ยังทำกันได้นะครับเพราะว่า เอาไปถอยไฟได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือพลอยให้รู้ว่าเป็นเนื้อพลอยแท้ละกันเราไม่ต้องไป เพิ่มเติมอะไรมาก เนื้อพลอยแท้ก็เผาเก่า เราจะเห็นเป็นน้ำเงินเข้มพลอยน้ำเงินก็ต้องเข้มเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าอ่อนก็ไม่สวย ถ้าเข้าเครื่องประดับเป็นเพชรเป็นใบทายขาวก็จะสวยมากขึ้นเนี่ย พลอยไพลินหมู่นี้ก็ผมถ่ายจากธรรมชาติแสงธรรมชาติ เราไม่ต้องไป จัดแสง หรือว่า ใช้ไฟส่องนะครับเราดูจากผิวธรรมชาติ เพราะ ว่าการแต่งให้มันสวยเกินความจริงแล้วผมไม่ค่อยชอบ ไปหลอกตาชาวบ้านเขาคือเราให้ดูเหมือนของจริงเรามีของ มูลค่าเท่านี้เราก็สมควรขายเท่านี้ไม่ใช่มีของมูลค่า ราคาถูกจะไปทำให้มันสวยแล้วก็ไปบอกราคาแพงๆมันก็ ผิดหลักนะครับ เรามีบุญวาสนา ได้ของราคาขนาดนี้เราก็พอใจตามสภาพพูดง่ายๆอันนี้เราเลยถ่ายให้ดูแบบ ไม่ได้ไปซีเรียสว่าต้องมาจ้างคนฝีมือดีมาถ่ายให้เรา ก็เสียค่าใช้จ่ายเสียต้นทุน ถ้าถ่ายอย่างนี้ขายได้ก็ขายขายไม่ได้เราก็เก็บยิ่งเก็บนานยิ่งราคาแพงนะครับ ยิ่งเก็บนานขอบอกครับยิ่งมีราคาเป็นผลดี เราก็ไม่รีบร้อนขายขายได้มาแล้วก็เอาเงินมาทำบุญนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ